เพื่อนๆ เคยเผลอไปกดรับสินค้าในขณะที่เรายังไม่ได้รับสินค้ากันไหมคะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ว่ามีวิธีแก้ไขยังไง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า ถ้าสินค้าของเรามีปุ่มให้กดได้รับสินค้าแล้ว นั่นแปลว่าทางร้านได้จัดส่งสินค้าให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสินค้าของเราตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการจัดส่งที่ระบบขนส่ง จะไม่มีผลใดๆนะคะ กับการที่เราจะไม่ได้รับสินค้า แต่จะมีผลต่อการที่ไม่สามารถกดคืนเงินคืนสินค้าผ่านระบบ Shopee ได้ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าเพื่อนๆจะได้รับสินค้าแน่นอน หากเพื่อนๆได้รับสินค้าแล้ว เกิดกรณีที่สินค้ามีปัญหา และเราอยากคืนสินค้า แต่เราไม่สามารถคืนในระบบได้ เราสามารถติดต่อกับทางร้านค้าได้ในช่องแชท เพื่อที่จะเจรจาต่อรองและขอคืนสินค้าได้ในช่องแชทค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ